นาเกลือปัตตานี ผืนนาที่เต็มไปด้วยเรื่องราวจากบรรพบุรุษ ส่งต่อมายังลูกหลาน เชื่อมร้อยวิถีชีวิต เศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมเข้าไว้ด้วยกัน จนเกิดเป็น เกลือหวานปัตตานี ที่มีรสชาติกลมกล่อม ไม่เค็มโดด มีความหวานที่ปลายลิ้น แม้จะมีสีขาวหม่น แตกต่างจากเกลือในพื้นที่อื่นก็ตาม
เกลือปัตตานีที่เราพูดกันถึงว่าเป็นเกลือหวานปัตตานีนะคะ มันมีคำกล่าวของผู้สูงวัยในอดีตที่กล่าวว่ากาแกตานิงมานิส กาแกก็คือเกลือตานิงก็คือปัตตานีเนาะ แล้วก็คำว่ามานิสที่แปลว่าหวาน จริงๆมันเป็นคำเปรียบเทียบเปรียบเปรยมากกว่าค่ะว่าเกลือปัตตานีของเราเนี่ยมีรสชาติที่กลมกล่อม แล้วก็ไม่เค็มจนขมหรือไม่เค็มโดด มีความหวานที่ปลายลิ้นค่ะ ลักษณะของเกลือปัตตานีของเราเนี่ยเป็นเกลือสามน้ำที่เราพูดถึงว่าก็จะเป็นเกลือน้ำทะเลหรือน้ำเค็ม เกลือน้ำกร่อย แล้วก็มีน้ำจืดที่เข้ามาผสมมาจากแม่น้ำปัตตานี แล้วก็แม่น้ำยะหลิ่งเข้ามารวมกันในอ่าวปัตตานี แล้วในอ่าวปัตตานีเนี่ยเราจะใช้น้ำในอ่าวปัตตานีของเราในการทำนาเกลือค่ะ
ปัจจุบันยังมีการทำนาเกลือตามฤดูกาล แต่ก็เหลือคนทำไม่มากนัก และที่สำคัญกรรมวิธีการทำนาเกลือที่นี่ยังใช้แรงคนเป็นส่วนใหญ่ และปัญหาที่ชาวนาเกลือเผชิญคือ เรื่องราคาและภัยธรรมชาติ
ก็คือแรกๆงั้นการที่ชาวนาลงนาก็คือ ลงนาก็คือตั้งแต่วันที่เรายกคันนาไปจนถึงได้ผลผลิต เมื่อได้ผลผลิตเมื่อไหร่คือชาวนาจะยกผลผลิตมาตั้งที่คันนาข้างบนที่เก็บเกลือ แล้วก็พอเวลาเสร็จแต่ละวันเขาจะคลุมผ้าเลยหนึ่งเพื่อหนึ่งกันฝนสองกันฝุ่นกันอะไรมาปนเปื้อนเกลือนั่นแหละคือวิธีเก็บของเขาถ้าสมมติว่าเราไม่เก็บนั้นพอเวลาโดนน้ำฝนปุ๊บเกลือมันจะละลายน้ำเลย ก็คือเกลือกับน้ำจืดไม่ถูกกัน ปัญหาหลักๆก็คือถ้าเมื่อไหร่เกลือเยอะ ราคาต่ำถ้าเมื่อไหร่เกลือน้อยราคาสูงและอีกปัจจัยหนึ่งคือหนึ่ง ในวันไหนที่ ชาวบ้านทำเกลือขึ้นมาได้ผลผลิตเมื่อไหร่วันไหนที่จะมีเทศกาลชาวบ้านช่วงนั้นเขาจะเริ่มขายเกลือจะเทขายเกลือกันแล้วก็อีกหลักหนึ่งคือปัญหาหลักๆคือภัยธรรมชาติเราคือเราสู้อะไรไม่ได้แล้วคือยอมรับชะตากรรมตรงนั้น พักหลังจากสึนามิมาคือภัยธรรมชาติคุกคามภาคใต้เยอะมากเลยเหมือนชาวนาเกลือ4 ปีไม่ได้ผลผลิตเพิ่งได้2 ปีหลัง2 ปีหลังมันได้แค่ปี66นั้นได้แค่20 วัน ปีนี้ได้แค่30 40 วัน ก็คือฝนตกตลอด ปกติภาคใต้มันจะแล้ง6 เดือนฝน6 เดือนแต่ตอนนี้เหลือ แล้ง4 เดือนแล้วแล้ง4 เดือนภายใน4 เดือนนั้น2 เดือนแรกคือเราต้องทำกระบวนการเตรียมนาเตรียมอะไรก่อนได้ผลผลิตแค่เดือนเดียวเองพอเดือนที่4เริ่มฝนเริ่มเข้ามาเหมือนปีเนี้ย ที่ว่าเราบอกว่าปีหนึ่งทำเกลือสองรอบ นี่แค่รอบเดียวเองรอบ2ทำอะไรไม่ได้มันประสบปัญหา
ชาวปัตตานีนิยมนำเกลือหวานมาเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหาร แต่ก็ยังไม่สามารถช่วยเพิ่มรายได้จากการจำหน่ายเกลือได้อย่างแท้จริง วิสาหกิจชุมชนกลุ่มทำนาเกลือบานา จึงถือว่ามีบทบาทสำคัญในการออกแบบผลิตภัณฑ์จากเกลือหวานปัตตานีให้มีคุณค่ามากขึ้น และออกแบบผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลาย ทั้งการอุปโภคและบริโภค ซึ่งได้รับความสนใจทั้งจากคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย รวมถึงการนำไปอยู่ในส่วนประกอบของไอศครีม จนเกิดเป็นไอศครีมรสเกลือหวานปัตตานี
ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์แรกก็คือจะเป็นเกลือบริโภคเสริมไอโอดีน เราจะมีทั้งบรรจุกระปุกก็คือ 370 กรัมราคาอยู่ที่ 49 บาท แล้วก็จะมีเป็นกิโลค่ะ กิโล 1 กิโลก็ 60 บาทค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้จะเป็นเกลือขมิ้นไว้สำหรับทาปลาคลุกไก่เนื้อ อันนี้คือทอดได้เลยค่ะ ตัวนี้เราจะขาย100 กรัมอยู่ที่ 50 บาทค่ะ เดี๋ยวนี้จะเป็นเกลือพริกไทยดำหมักเนื้อสเต็กก็คือเราจะใช้ปิ้งย่างได้ ถัดไปจะเป็นเกลือบานาสปาขัดผิวค่ะ เราจะมี2กลิ่นให้เลือกก็คือตะไคร้หอมกับดอกโมก อันนี้เราจะขายอยู่ที่ 200 กรัม 89 บาท ถัดไปก็คือจะเป็นเกลือหอมสปาเท้า เกลือหอมสปาเท้าจะมี 3 กลิ่นก็คือกลิ่นจัสมินก็คือมะลิค่ะ แล้วก็จะเป็นมิ้นท์ค่ะ แล้วก็ถัดไปซากุระค่ะ
แม้คนในภาคใต้จะใช้เกลือปัตตานีกันเป็นส่วนใหญ่ แต่ด้วยรูปแบบการบริโภคเกลือที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้เกิดคำถามว่า ควรจะทำอย่างไรให้ลูกหลานชาวบ้านที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ มองเห็นคุณค่าของเกลือหวานปัตตานี
ในมุมผมก็คือว่าเกลือปัตตานีคงไม่ได้ไปแข่งในเชิงตลาดนะครับเพราะอย่างที่เราคุยกันว่าเกลือปัตตานีเป็นเรื่องของ สินค้าหรือเป็นตัว เป็นผลผลิตของชุมชนที่มันมีความเฉพาะนะครับมันมีความเฉพาะแล้วความเฉพาะของมันที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามันไม่ได้มีเยอะนะครับฉะนั้นเราจะไปขายแข่งที่มีราคาถูกเนี่ยมันเป็นไปได้ยากนะครับฉะนั้นเราก็ต้องทำราคาของเกลือปัตตานีให้มันสูงแล้วก็มี ค่าเท่ากับคุณค่าของมันที่มันมีอยู่ดำรงอยู่นั้นณปัจจุบันนี้นะครับผมคราวนี้การให้คนรับรู้ว่าฉันยินดีที่จะซื้อเกลือในราคาที่สูงกว่าท้องตลาดเนี่ยนะครับเราก็ต้อง สร้างการรับรู้ให้คนเห็นคุณค่าของมันนะครับว่าเกลือปัตตานีมันทำยากนะครับมันไม่ได้มีเยอะนะครับในแต่ละปีมันก็ ทำค่อนข้างลำบากนะครับต้องมีความยากลำบากในการทำต้องต่อสู้กับเรื่องของสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไป
ชาวนาเกลือบอกว่า นี่คือนาเกลือผืนสุดท้ายของชาวปัตตานี ที่เปรียบเสมือนน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตของทุกคน ดังนั้นการเพิ่มมูลค่าและคุณค่าของเกลือหวานปัตตานีอย่างรอบด้าน พร้อมๆกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวนาเกลือ จึงถือเป็นเรื่องที่จำเป็นและสำคัญ เพราะเกลือหวานปัตตานีเป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจชุมชนที่ยังได้รับการอนุรักษ์วัฒนธรรม วิถีชีวิตดั้งเดิมให้อยู่คู่กันต่อไป